สวัสดีค่ะ วรัญญาเทียนวิวัฒน์จากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเย็บที่นอนบ้านป่าขาม อายุ ห้าสิบแปด ปี อยู่บ้านเลขที่ สามสิบแปดทับหนึ่ง หมู่ ห้า ตำบลหมางง่า อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนค่ะ เราภูมิใจมากๆเลยที่ได้เป็นตัวแทนที่ได้สืบสานอนุรักษ์ในเรื่องของอาชีพทำให้คนในชุมชนได้มีอาชีพและมีรายได้ แล้วก็ให้คนรุ่นหลังได้สืบสานสามารถสร้างชื่อเสียงให้กับกลุ่ม ให้กับชุมชน ให้กับหมู่บ้าน แล้วก็จังหวัด ให้เป็นที่รู้จักในเรื่องของวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเย็บที่นอนบ้านปากขาม เมื่อก่อนเรามีสมาชิกแค่ ยี่สิบ คน ตอนนี้มี ห้าสิบ กว่าคน เพราะทำให้เห็นว่าในกลุ่มของเราอะสามารถสร้างงานได้หลากหลาย นอกจากงานในกลุ่มแล้วก็สามารถ รับงานมาทำที่บ้าน กระจายงานสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนในกลุ่มของเราได้อีกหลายช่องทางค่ะ
พิทยาพรชมยิ่งค่ะ ประธานกลุ่ม ส่งเสริมอาชีพบ้านหนองมะกอก และวิสาหกิจชุมชนหมู่บ้านหนองมะกอกนะคะ ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านหนองมะกอกนะคะ หมู่ที่สองตำบลวังจันทร์ อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรีค่ะ งานของเราจะเน้นในเรื่องของการทำแฮนด์เมด ทำด้วยมือแล้วก็ กำจัดขยะ ต้องการให้ขยะเป็นศูนย์ในชุมชน จึงได้มีผลงานหลากหลายนะคะ อย่างเช่น การสานซองกาแฟ ซองน้ำยาปรับผ้านุ่ม เราก็สามารถเอามาแปรรูปนะคะ โดยการจัดการขยะนำมาเป็นกระเป๋าใช้ได้ ส่วนพรมเช็ดเท้าเนี่ยถือว่าเป็นตัวท็อป เป็นตัวท็อปของที่นี่นะคะ เนื่องจากผลิตแล้วลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำ ลูกค้ารีวิวให้เห็นเลยนะคะว่าใช้ดี ภูมิใจที่สุดที่เป็นส่วนหนึ่งของกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานนะคะ ที่สามารถทำให้มีชื่อเสียงแล้วก็เป็นขวัญกำลังใจแล้วก็เป็นเกียรติประวัติกับกลุ่มกับตัวเองและครอบครัว
สวัสดีค่ะชลีพรยอดฟ้านะคะ ประธานชมรมผู้ปกครองบุคคลออทิสติกจังหวัดพะเยา ภูมิใจสำหรับได้รับรางวัลเกียรติยศครั้งนี้ก็คือ เราเป็นกลุ่มอาชีพแรงงานนอกระบบที่เป็นกลุ่มของผู้ดูแลคนพิการค่ะ กลุ่มของเราเป็นกลุ่มเหมือนกลุ่มเฉพาะค่ะ มีปัญหาในเรื่องลูกเหมือนกัน เราไม่สามารถไปทำงานเหมือนคนปกติทั่วไปได้ เราก็มารวมตัวกันแล้วก็ทำในสิ่งที่คล้ายๆกัน อย่างเช่นงานเดโคพาสหรือว่างานขายของที่สามารถทำอยู่กับบ้านได้ แล้วก็ดูแลลูกได้ด้วย พอเราได้รับรางวัลนี้มันทำให้เราได้มีความภาคภูมิใจที่กลุ่มเฉพาะหรือกลุ่มผู้ด้อยโอกาสทางสังคม ก็ยังสามารถพัฒนาตัวเองได้รับรางวัลในระดับประเทศได้ค่ะ